เวลาเรานึกถึงตัวละครนักสืบเก่งๆเนี่ยเราก็จะนึกถึงพวกเชอร์ล็อกโฮมโคนันหรือไม่ก็เวลมาจากสกูบี้ดูเนาะแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของยอดนักสืบอัจฉริยะในชีวิตจริงกัน นี่คือ Robert Ledru ครับเขาคือยอดนักสืบแห่งศตวรรษที่ 19 เขาคือเชอร์ล็อกโฮมแห่งฝรั่งเศส และไม่มีคดีไหนที่เขาคนนี้ปิดไม่ได้ ก็เหมือนตัวละครเก่งๆ ตัวละคร genius genius ที่เราดูในพวกซีรีส์หรือในหนังหลายๆเรื่องนั่นแหละครับ ที่เขามักจะมีปมหรือว่ามีbackground ที่เป็นจุดอ่อนเล็กๆ อยู่เสมอๆ อย่างบรูซเวนที่มีปมเรื่องพ่อแม่ อย่างปีเตอร์พาร์เกอร์ที่จะต้องสูญเสียคนสำคัญในชีวิตไปสักคนหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือไม่ก็เหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลีครับที่ไม่ว่าจะหล่อรวยเท่มาจากไหน มันจะต้องมีปมอะไรสักอย่างครับ แล้วอยู่ดีๆ ไอ้ปมนี้มันจะต้องมาออกฤทธิ์ช่วงท้ายๆเรื่องทำให้แนวซีรีส์แนว romantic comedy กลายเป็นดราม่าไปซะอย่างนั้น Robert Ledru ก็เช่นกันครับ เขามีปัญหาในเรื่องของการนอน ด้วยความที่เขาเป็นพวก workaholic ครับ เขาเป็นพวกบ้างาน และมันก็กลายเป็น occupational hazard ที่มักจะทำให้เขาอดหลับอดนอนทำคดีตลอด 24 ชั่วโมง จนเขาเริ่มมีปัญหาเรื่องการนอน ด้วยความที่เขาเป็นนักสืบที่เก่งกาจที่สุดในยุโรปครับ ตำรวจในเมืองต่างๆเนี่ยเขาก็มักจะเชิญคุณนักสืบของเราเนี่ยไปช่วยไขคดีแล้วก็ปิดคดีที่พวกตำรวจเนี่ยปิดไม่ได้ วันหนึ่งในฤดูร้อนช่วงปี 1887 ครับ ที่เมืองท่าแห่งหนึ่งในฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า มันอ่านว่าไงวะ เลฮาเวเรฮาเว
Le Havre.
Le Havre.
นั่นแหละ คดีนี้มันเป็นคดีคนหายต่อเนื่องครับ มันเป็นคดีคนหายตัวปริศนาไป 6 คนติดๆกันละ และตำรวจก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีความคืบหน้าในคดีนี้ Robert Ledru ก็ถูกอัญเชิญไปครับ คืนนั้นครับ Robert Ledru ก็เดินทางไปที่เมือง
Le Havre.
การเดินทางจากปารีสไปเลฮาเวใช้เวลาพอสมควร และมันทำให้คุณนักสืบของเราเนี่ยเขาเหนื่อยซะเหลือเกิน แล้วด้วยความที่พอเขามาถึงเมืองนี้มันก็เป็นตอนเย็นแล้ว เพราะฉะนั้นคุณนักสืบของเราเขาก็เช็คอิน เข้าโรงแรม เอาปืนยัดไว้ใต้หมอน แล้วก็ล้มตัวลงนอน คืนนั้นมันแปลกครับ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการนอน แต่ว่าคืนนั้นเขาดันหลับสบายมากๆ เขานอนไป 12 ชั่วโมงเต็มๆ นี่พี่นอนหรือซ้อมตายวะเนี่ย เช้าวันถัดมาครับ นักสืบ Robert Ledru ของเราก็ไปที่สถานีตำรวจ เขาพร้อมแล้วกับคดีปริศนาที่เมืองนี้จะมอบให้กับเขา แต่แล้วเขาก็ต้องผิดหวังครับ เพราะว่ามันดันมีคดีใหม่สดๆร้อนๆเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ และตำรวจต้อง shift ความสำคัญ shift priority มาที่คดีนี้ก่อน มันเป็นคดีฆาตกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้ Robert Ledru ก็ไปที่ crime scene ครับ crime scene ของเราคือชายหาดเหยื่อในคดีนี้คือผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนเดรโมเน่ร่างของเขาถูกพบที่ชายหาดตอนเช้าในสภาพมีรูกระสุนทะลุหน้าอกหนึ่งนัดด้วยความที่หัวกระสุนมันทะลุร่างกายของนายโมเน่ไปครับทำให้ตำรวจเนี่ยยังหาหัวกระสุนกันไม่เจอด้วยความที่ไอเมืองที่ชื่อว่า
Le Havre.
มันเป็นเมืองท่องเที่ยวครับและการที่มีคนมาโดนยิงอยู่กลางหาดทรายสวยๆเนี่ยมันคงไม่ใช่การโปรโมทการท่องเที่ยวที่ดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคดีนี้เป็นคดีเร่งด่วนที่ตำรวจต้องรีบปิดให้ได้ครับ ระหว่างตำรวจทุกคนเขากำลังวุ่นวายกับการหาหัวกระสุนอยู่นายโรเบิร์ตก็เดินดูรอบๆครับ และเขาก็บังเอิญไปเห็นรอยเท้าแปลกๆที่มันอยู่ห่างจากร่างของนายโมเน่แค่นิดเดียวเขารู้สึกได้ครับสัญชาตญาณนักสืบของเขามันบอกเขาครับว่าไอ้รอยเท้าอันเนี้ย มันแปลกเขาก็เลยขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยเอาปูนปลาสเตอร์มาเททับไอ้รอยเท้าอันนี้หน่อยเขาจะจำลองเท้า 3D ขึ้นมาจากไอ้รอยเท้าปริศนาอันนี้ ระหว่างที่ตำรวจทุกคนกำลังยุ่งวุ่นวายกับการหาหัวกระสุนต่อเนี่ยคุณนักสืบของเราเขาก็เดินเล่นไปริมหาดไปหาที่นั่งไกลๆหูไกลๆตาผู้คนแล้วก็นั่งจ้องไอ้โมเดลเท้า 3D อันเนี้ยเป็นชั่วโมงเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับจากเช้ากลายเป็นบ่ายในที่สุดพี่ Robert Ledru ของเราก็เลิกนั่งจ้องส้นตีน 3D อันนี้แล้วแล้วก็เดินกลับมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเขาก็บอกว่าโอเคครับทุกคนกลับบ้านได้ไม่ต้องเก็บหลักฐานแล้วไม่ต้องสอบปากคำแล้วผมไขคดีนี้ได้แล้วแทนที่จะอธิบายต่อว่าเขาไขคดีอะไรได้ใครเป็นคนทำเกิดอะไรขึ้นที่ชายหาดนี้เมื่อคืนนี้ไม่ครับพี่แกสะบัดตูดแล้วก็เดินกลับโรงแรมไปหน้าตาเฉยเลยปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในที่เกิดเหตุงงกันต่อไปเช้าวันถัดมาครับโรเบิร์ตก็กลับมาที่ชายหาดอีกครั้งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเจอหัวกระสุนแล้วแล้วเขาก็ยื่นหัวกระสุนอันเนี้ยให้กับนายโรเบิร์ตพอโรเบิร์ตมองกระสุนปุ๊บ เขามั่นใจละตอนนี้เขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่และเขารู้ตัวตนของฆาตกรแล้วด้วยแล้วเขาก็เริ่มเล่าสมมติฐานของเขาให้เจ้าหน้าที่ทุกคนฟังว่าคืนวันเกิดเหตุครับคนร้ายเนี่ยตื่นขึ้นมากลางดึกใส่เสื้อผ้าเดินออกมาจากห้องแล้วก็ออกมาเดินเล่นที่ชายหาดกลางดึกระหว่างคนร้ายกำลังเดินเล่นเรื่อยเปื่อยไปตามชายหาดเขาบังเอิญเดินไปเจอนายแอนเดรโมเน่ที่ออกมาเดินเล่นกลางดึกเหมือนกันทั้งสองคนคุยกันครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาคุยกันอีท่าไหนให้บทสนทนามันบานปลายจนสุดท้ายคนร้ายชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่นายโมเน่ แล้วคนร้ายก็กลับห้องไปนอนต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอยเท้าของคนร้ายในที่เกิดเหตุไม่ใช่รอยเท้าที่เกิดจากเท้าเปล่าและมันก็ไม่ใช่รอยที่เกิดจากรอยรองเท้าคืนนั้นคนร้ายใส่ถุงเท้าออกมาเดินเล่นแล้วไอ้เจ้าของเท้าที่ว่าเนี่ยก็มีเอกลักษณ์พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเขาไม่มีนิ้วโป้งเท้าและผมก็รู้ตัวแล้วครับว่าใครคือคนร้ายไม่ผิดแน่ๆครับหลักฐานทุกอย่างมันบ่งชี้มาว่าคนร้าย คือกูนี่แหละ และเขาก็ถกเท้าของเขาให้ทุกคนดูครับ เขาไม่มีนิ้วโป้งเท้า และเท้าของเขามันก็ดันไป match กับรอยเท้าในที่เกิดเหตุแบบพอดิบพอดี มันเหมือนไอ้โมเดลเท้า 3D ที่เขานั่งจ้องเป็นชั่วโมงอันนั้นเป๊ะๆเลย ไม่ใช่แค่นั้นครับ เช้าวันนั้นครับก่อนที่คุณนักสืบของเราเขาจะเริ่มทำคดี เขาตื่นขึ้นมาในสภาพทรายเต็มเท้า แล้วก็ทรายเต็มถุงเท้า แล้วเขาก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าไอ้ทรายนี้มันมาจากไหน และปืนลูกโม่ที่เขายัดไว้ใต้หมอนของเขาครับ กระสุนมันหายไปหนึ่งนัด และกระสุนมันดันเป็นขนาดเดียวกันกับหัวกระสุนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่งเจอเมื่อเช้าวันนี้ เพราะฉะนั้นไม่ผิดแน่ๆครับ คนร้ายก็คือเขานั่นแหละ หลักฐานทุกอย่างมันพอยมาที่เขา เขามั่นใจว่าเขาเป็นคนก่อคดีนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้เรื่องเลยก็ตาม แน่นอนครับว่าตำรวจอัยการเจ้าหน้าที่ศาลหรือใครก็ตามแต่ ไม่มีใครอยากจะเชื่อเขาครับ นักสืบดาวเด่นระดับประเทศจะกลายเป็นฆาตกรไปได้ยังไง และเขาจะทำคดีนี้แฉตัวเองเพื่ออะไร แต่ในเมื่อหลักฐานทุกอย่างมันพอยมาที่เขาขนาดนี้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เพื่อเป็นการพิสูจน์ครับว่านาย Robert Ledru เขาทำไปโดยไม่รู้ตัวจริงๆ มันก็เลยเกิดการทดลองขึ้นมาครับ การทดลองเนี่ยเขาจะจับนาย Robert Ledru เนี่ยไปนอนในห้องขัง แล้วก็ให้blank gun นายโรเบิร์ตเนี่ยไว้ใต้หมอน 1 กระบอก และหน้าห้องขังของเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง พอเริ่มการทดลองครับนาย Robert Ledru ก็ปกติมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอผ่านไป 2-3 อาทิตย์ครับ มีคืนหนึ่งนายโรเบิร์ตตื่นขึ้นมากลางดึก เอามือล้วงไปใต้หมอน ควักปืนปลอมขึ้นมา แล้วก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่ นี่เป็นข้อพิสูจน์ครับว่านาย Robert Ledru เป็นคนก่อคดีนี้จริงๆ เขาเป็นคนยิงนายโมเน่และเขาทำไปโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายโรเบิร์ตก็ไม่ติดคุกครับ แต่ว่าชะตากรรมของยอดนักสืบคนนี้คือการถูกเนรเทศ ไปอยู่ที่ห่างไกลความเจริญกลางป่ากลางเขา in the middle of nowhere ห่างไกลผู้คน ที่เขาจะได้ไม่สามารถไปทำแบบนี้กับใครได้อีก ตลอดชีวิต